ครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ A23 Ranch อยู่ที่สกลนครครับผมกับพี่พี่แมวใช่ไหมครับผม
ครับ ครับผม
พี่แมวเป็นเจ้าของฟาร์มที่เรามาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับพี่แมวฟาร์มนี้อยู่ที่ตำบลไหนครับ
ตำบลไหหยองครับตำบลไหหยอง
ตำบลไฮยอง
อำเภอพังโคน
อำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม
สกลนคร
เมื่อกี้ที่ได้คุยกันก็คือพี่แมวก็คือมีแนวทางในการ ในการเลี้ยงวัวเนื้อ ใช่ไหมครับผมพัฒนาสายพันธุ์วัวเนื้อ ควบคู่กันกับพัฒนาพันธุกรรมของตัวบราห์มัน
ครับ
ใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวอยากอยากให้พี่แมวพาแนะนำวัวแม่พันธุ์พื้นฐานที่ว่าจะพัฒนาเป็นสายพันธุ์โคเนื้อ โดยทราบมาว่าจะใช้ผสมกับบีมาเตอร์ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ่ามีตัวไหนบ้างครับ
มีสองตัวนี่แหละครับว่ามันเป็นว่า เล่มันถึง่
อาอันนี้เป็นเล่มันเนาะ
ครับ
เป็นเป็นวัวแม่พันธุ์เล่มันนะครับผม
สองตัว ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นแม่พื้นฐานจดแม่พื้นฐานกับสมาคมไว้แล้วก็ สนใจทีสิเอามาใส่กับ น้ำเชื้อบีฟมาสเตอร์เหมือนว่าครับผม
มีมัตเตอร์ ครับ
ซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ได้เห็นพ่อพันธุ์กองโต้ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนว่าครับ
ครับ
เป็นไงครับพ่อพันธุ์กองโต้โอเคไหม
ครับครับคักอยู่
คักอยู่นะครับคักอยู่แสดงว่ารอบต่อไปจัดเลยนะครับผม
<laughs> ครับ แม่นี่แหละสีสมแม่นี่แหละต้องเบิ่งอยู่
ที่เขาจะผสม
เพราะท่านได้ขึ้น
ผสมกองโต้กับแม่
กำลังรออยู่
แม่พื้นฐานตัวนี้นะครับผมรอรอเขาเป็นสัตว์
ครับ
อืม ครับเป็นอย่างจังอยากเลี้ยงบีมาเตอร์
ก็ ถ้าสายเนื้อก็อยากเลี้ยงบีดมาสเตอร์แหละครับเพราะว่า ก็ที่ศึกษามาก็ว่ามันเลี้ยงง่ายเนาะ
อ่าครับใช่ครับบีมาเตอร์เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย อัน
เลี้ยงครับ
แล้วก็ใหญ่ไว้
อ่าบีมาเตอร์เลี้ยงง่ายโตไวนะครับผมกินอะไรก็ได้
ให้ ครับ
นะครับเราจริงๆอ่ะบีมาเตอร์เป็นสายพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์พันธุ์สูง
ครับ
มีการเจริญพันธุ์ที่ดีสิบสี่เดือนเขาก็เริ่มเป็นสัตว์กันได้แล้วสิบหกเดือนคือเริ่มผสมได้นะครับผมบีมาเตอร์ ตอนเล็กๆเนี่ยลูกเขาออกมาจะตัวเล็กๆเพื่อไม่ให้ตัวแม่เสียหายจากการคลอดแล้วเขาจะไม่ใหญ่ข้างนอกจังสี่ไหม
ครับ ครับ
ครับผมเป็นวัวที่ทนต่อสภาพอากาศทนสภาพอากาศทนร้อนทนหนาว ทนฝนทนแมลงทนโรคนะครับผมมีความอึดสูง มีความอึดสูงเฟรมเขาจะเป็นเฟรมปานกลางจุเนื้อแดงได้เยอะ คือเขาถือปรับปรุงพันธุ์มาให้ให้ผลิตเนื้อแดงนะครับผมให้มีเนื้อแดง
ครับ
ที่มันเยอะนะครับ แล้วปกติบีมาเตอร์เนี่ยจะเป็นวัวที่มีน้ำนมสูง น้ำนมสูงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าลูกเขาจะอดอยากจังสี่ไหมแล้วแม่เขาจะปกป้องลูกเก่ง
มันมีเลือดเลือดงัวนมน้ำเนาะ
ใช่บีมาเตอร์จะเป็นวัวผสมสามสายพันธุ์ครับเขาจะมีเลือดของบราห์มันแฮฟฟอร์ดแล้วก็ช็อตฮอน
ครับ ครับ
ครับผมเป็นวัวที่ปรับปรุงพันธุ์ ออกมา อ่านี่คือจุดเด่นแต่ที่นี่จุดเด่นตรงเนี้ยมันตอบโจทย์เกษตรกรเฮา จะปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งก็ยังได้เลยบีมาสเตอร์ครับผมเขาก็ยังโตได้ นะครับผมจุดเด่นหลายประการของบีมาสเตอร์ทำให้เกษตรกรสนใจมาเลี้ยงเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมโคเนื้อครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแม่พื้นฐานมูนุนเนาะ ด้านหนึ่งก็คือว่าสีเห็ดเป็นพันธุกรรมบามันเป็นบ่ครับผม
ครับทุนนั้นสิเฮ็ดบามันครับทุนนั้น
นี่ตัวไหนนะครับ
แม่นเบิดแล้วครับทุนนี้
อ๋อมูนี่เห็ดเป็นบามันเนาะสีไส้สีไส้บามัน
ครับ ตัวนี้ก็สม เค เอฟ ไว้ เค เอฟ
อ๋อเค
สามหนึ่งไว้
เอฟเค เอฟ กำลังเป็นที่นิยมในบ้านเราช่วงนี้
ครับ
เค เอฟ ตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้ลูก เค เอฟ นี่กัน
อ๋อตัวนี้
ครับกับแม่
อันนี้ลูกพันธุกรรมของเค
แม่มัน
เอฟ นะครับผม
ครับ นี่แม่แม่มันตัวนี้
เค เอฟ แม่แม่แม่เป็นลูกกระทบ
ลูก ครับ ลูก เค เอฟ เนี่ยนี่แหละ เค เอฟ หูมันจะงองๆเลยครับ
ครับผม
ครับแม่นอยู่
ทางพูดเหรอครับผมตัวน้อยๆนั่นเหรอ
ตัวนั้นที่ผมซื้อมาเนี่ยจักมันพอตัวใด พอมันนะ ลูกกับ
นี่รูปมันก็โอเคนะ รูปสวยดีอยู่ อันนี้เข้าหาจากไหนนะครับนี่อาหารการเลี้ยง ให้อะไรบ้างครับ
ฮะก็ มีเปลือกมัน
มีเปลือกมันนะครับผม
เปลือกมันล่างนี่แหละกับ
อ่าอันนี้ตัวอย่างเปลือกมันนะครับเป็น
ผสม กับผสมกับห้ำ
เป็นวัตถุดิบที่ราคาไม่สูงเนาะอันนี้ อันนี้เข้าได้มาราคาเท่าไหร่ครับนี่เปลือกมัน
ก็ ซื้อมากับสั่งเขามาส่งพร้อมกับโลละบาทครับถือโลละบาทตันละพัน
ตก ตกตันละ หนึ่งพัน บาทโลละบาทโลละหนึ่งบาทนะครับผมถือว่าไม่แพงนะครับผมก็เอามาเสริมได้นะครับ
ครับ ครับ ผมก็เอามาหมักเลยแหละทั้งมาหมักไว้ในท้อง
ครับนอกจากเปลือกมันปลาเผามีตัวใดครับมีวัตถุดิบตัวใดให้มัน
มีเปลือกมันมีห้ำ
มีรำ แต่ว่ารำนี่ <laughs> รำนี่อาจจะเป็นวัตถุดิบที่ราคาค่อนข้างสูง นะครับผม
มีห้ำมีกากน้ำตาล
ครับอ๋อแล้วก็ใส่กากน้ำตาลเนาะ
ครับ
ครับ
ผสมกันแล้วก็ฟางเท่านี้แหละผมผม
อืมไอ้บ่อด้านหลังก็คือหมักหมักตรงเปลือกมัน
หมักครับ
ครับหมักโดนไหมครับเปลือกมันมูนี่เอามาแล้วมันใส่ได้ระยะเวลาโดนบ่
กับบ่โดนนี่ครับ ว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
อ๋อครับ
กินได้แล้วครับ
อืมแต่เขาอยากว่ากินดีนะเปลือกมัน
กินครับกินกินดี
กินดีแล้วก็มีลำเนาะมีลำแล้วก็มีฟางก้อน
ครับ
โอเค เดี๋ยวพาไปดูเปลือกมันที่ที่หมักได้ไหมครับว่าเป็นยังไง
ได้ได้ได้ครับ
ครับ
ตัวใดมันเปิดมันซอง เบิดแล้วพอ
อันนี้เราได้เปลือกมันมาเราต้องใส่อะไรเพิ่มเติมไหมในกระบวนการหมักเรา
มักก็มักก็ยีดเหลือก็เอายีดมาหมัก
เอายีสต์มาหมัก
ครับยีสต์ขนมปังนะ
ใส่ยีสต์ขนมปังเนาะ
ครับ
เมื่อหมักออกมา แล้วก็หมักหมักในถุงดำ
ครับ ว่ามันจะซึมนะผมเอาใส่ทอนี่ผมเลยเอาเอา
อ๋อนี่ใส่ฟอเอาไว้เนาะ
ผมเลยเอาเอาเอาอันนี้ใส่
ใส่ยีสต์ใส่หลายปันไหนครับนี่
เย็นนี่ก็
อัตราส่วนจังไหน
อัตราส่วนก็ ตันตันหนึ่งนี่เย็ดกิโลหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเปลือกมันเปลือกมันหนึ่งตันหรือหนึ่งพันกิโลต่อยีสต์
จะ ครับ เย็ดนี่กิโลหนึ่ง
ต่อยีสต์หนึ่งกิโลนะครับผม
แล้วก็ น้ำตาลสองกิโล
แล้วก็ใส
น้ำตาลท่รายแดงสองกิโล
อ๋อใส่น้ำตาลทรายแดง
นะครับ
ไม่ได้ใส่กากน้ำตาลใช่ไหม
กากน้ำตาลก็ใส่อีกครับ
อ๋อใส่กากน้ำตาล
กากน้ำตาลอีกสิบลิตร
ใส่กากน้ำตาลสิบลิตรใช่ไหมครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดง
ครับ ครับ ครับ
น้ำตาลทรายแดงใส่หลายปันไดบ่ครับนี่
ใส่สองกิโล
ใส่สองกิโลอ๋อแล้วก็หมักนะครับ
ครับ ครับ
แบบที่นี่หมักโดนบันไดจังค่อยเอาไปให้มันกินได้
นี่มันจะออก วันอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับอันนี้อันนี้โดนไปได้แล้วครับนี่
อันนี้ประมาณสองสามอาทิตย์แล้ว
อันนี้สองอาทิตย์สามอาทิตย์แต่ว่านี่ที่จริงก็คือให้มันได้แล้ว
ครับ ให้แล้วผมผมก็ตักให้คู่มือแล้วครับอันนี้
อ่านี่นะครับผมกลิ่นก็โอเคนะครับ
ครับ มันจะออกเหลืองๆอย่างที่แหละถ้าถ้ามันนั้นถ้ามันดีแล้วถ้ามันเป็นแล้วนะ
กลิ่นไม่ได้เหม็น อื ม เรา
มันสิบ่เสียเนี่ยอันนี้นะ
ครับผม
ไว้สองสามเดือนก็บ่เป็นหยังครับ
ตัวหนึ่งเขาให้กินประมาณจักโลมูนี่
แล้วแต่มันสิเบิดบ่เบิดครับ
กินกินได้ไม่จำกัดวะ
ถ้าถ้า ครับถ้าถ้าตัวมันกินหลายก็ให้หลาย
<laughs> อ๋อ
นะตัวตัวมันกินดีก็ให้หลาย
ครับผม
บางตัวมันก็ที่กินหน่อยๆมันก็อยากนะ
แต่ว่าเขาเขาให้เขาให้เปลือกมันเป็นหลักแล้วเขาให้ล่ำเสริมเหรอหรือว่าเอาล่ำหลักเรา
เอาผสมกันเลยครับ
เอาผสมกันคือเอาเอาเอาตัวเนี้ยผสมกับล่ำ
ครับผสมกับ
อ๋อ
ล้ำแล้วก็
แล้วก็
เอาเอาไปให้แล้วก็เอากากน้ำตาลหด
อ๋อครับโอเคมันก็กินดีอยู่เนาะ
พร้อมเลย ครับกินครับ
ครับตัวเนี้ยตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดต้นทุน
ครับ
ต้นทุนในการให้อาหาร
ก็นาเลี้ยงทีแล้วบ่มีหญ้าผมก็อาศัยแต่ตัวนี้เลย
ครับผมแต่ว่ายุอยู่ฟาร์มเฮาก็บ่ได้ใส่หญ้าเลย
<laughs> เป็นหลักเลยแหละตัว
อ่าแล้วก็มีฟาง
ครับ
มีฟางก้อน
ถ้านาฝนก็ใครอยู่มันมีหญ้าบ่อึด
ครับโอเคอันนี้ขอบคุณพี่มากที่พามาดู
นาฝน ครับ ครับ
กระบวนการหมักเปลือกมัน
มันล้างแล้วผมก็จะมี เปลือกมันอีกตัวนึงเอ๊ะที่เขาเอามาหมักผมหังบ่ได้เอามา
อันนี้เจ้าเอิญเปลือกมันอย่างครับกระสัน
เปลือกมันล้าง
เปลือกมันล้างอ๋อคือเปลือกมันนี่มีหลายแบบ
ถ้า ครับมันจะมีกากมันนี่อีกอันนึงที่เขาบีบบีบเอาพวกแป้งพวกหยังออกมาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้อันนี้มันเป็นพวกเปลือกมันที่เขามาปอกกาบมันออก
อืมอันนี้คือไปรับซื้อที่โรงงานเขามาส่ง
ครับ ครับ
อ๋อ
โรงงานอันอันอันนี้ ผมสั่งให้เขามาให้มันเลยแพงตามที่ยังถ้าไปเอาในโรงงานนี่มันสีตกอยู่ประมาณตันละสามสี่ร้อยนึง
โอ้ยบ่แพง
ครับบ่แพงแพงถือ
คือ แสดงว่าแพงนำค่าขนส่ง
ครับ
อ๋อครับผม โอเค เห็นมีรถแท็กเตอร์น้ำนี่เอาไปใส่ยังครับนี่รถแท็กเตอร์
รถ อัดฟางอัดนี่แหละ
โอ้อัดเองมัน
ก็อัดอันอัดรับจ้างนะมันนะครับผู้ผู้ใดเขาเขามาจ้างไปอัดก็
อัดรับจ้าง โอ้
อัด ไปอัดให้เขา
อัดรับจ้างนี่รับจ้างจังไดผมคิดราคาจังได ก้อนไห่ก็ได้ ก้อนละสิบห้านะครับ ติดต่อเอามาได้ พี่แม่มีเบอร์โทรติดต่อไหม
ก็ ก็ละสิบห้า
มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเพื่อเกษตรกรท่านใดสนใจ
เบอร์โทร อยู่ในโทรศัพท์คุณ ผมชื่อเบอร์โทรก็บ่ได้หรอกนี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรท่านผู้ชมค่อยค่อยติดต่อมาทางเอยี่สามนั้นก็ได้จะประสานงานขอเบอร์โทรพี่เมียวให้ <laughs> กากน้ำตาล
กากน้ำตาลเสื้อกิโลละ มันถือกิโลละเท่าไหร่คุณ
อืม
กิโลละ ไปซื้อเอาอยู่ไอ้อยู่อันนี้ของของของคนยังคำ
อ๋อถ้าเจ้าขายขายเป็นแกลลอนขายเป็นกิโลป่ะ
ครับ ขายเป็นกิโลครับต่อผมเอาแกลลอนไปใส่ซื่อๆ
อ๋อกิโลเท่าไหร่
มันนั่นถ้าว่าเปลี่ยนสมาชิกมันก็อยู่กิโลละ
อืมนั่นก็คือค่ายถ้าเจ้าขาย ทั่วไป
ครับมันก็เป็น อืม พ่นอยู่ในทางตัวคุณมันยังเห็น
อ่ะไปเบื้องตัวคุณดีกว่ากระสันเฮา
อืม พี่ทางตัวนี้มันยังเห็นง่ายมันยังเบื้องง่าย
อ๋ออันนี้คือ
ผสมเกลือนี่ที่ละ
ที เอ็มอาร์ ใช้แรงงานคน
<laughs> ที่เห็นมา นี่ได้ครับ
อ๋ออันนี้นะครับ
การน้ำตาล ก็คนๆสินะมันหอมนี่ล่ะ
หอม
ครับ
อืม ไม่มีแมลงวันมาตอมเนาะ
ครับ
อืมดีดี
หอม
อันนี้กากน้ำตาลนะครับ
ความหนุ่มหมดละ
กิโลจากบาทกว่าครับกิโลหนึ่ง
กิโลประมาณ เจ็ดแปดบาทถ้า ผมไปซื้ออันคอไปซื้อในในน้ำสมาชิกของคนยังคำเขาได้ขายกิโลละห้าหกบาท
ครับ อ๋อห้าหกบาทนะครับถ้าเป็นสมาชิกของเครือข่ายโพนยางคำ
ในสมาชิกเขา ครับ
ซื้อกากน้ำตาลได้ในราคาพิเศษ
เขาเขาเขาก็ ถ้าขายนอกเขาก็ขายแพงกว่า
โอเคอ้าวแล้วทำไมเหมือนมีพันหญ้าเลย
งาน ผมเอามาซ้ำไว้ผมจะเอาไปปลูกงานเนเปีย
อ๋อ อันนี้จะปลูกหญ้า อ๋อก็คือว่าเขามีเขามีพื้นที่
ซ้ำให้มันเกิดซะก่อน
ที่รองรับการปลูกหญ้าเนาะแต่ว่าในอนาคตก็จะ
ครับ
วัวก็จะได้กินหญ้าเนเปียด้วย
ครับ ครับ
โอเค ดีเลยครับผม อ่ามีท่านไหน
กำลังมาซ้ำไว้กำลังที่ปลูก
ครับผม
เดี๋ยวก็จะเอาลงไปปลูกแล้ว
โอเคครับผม มีท่านผู้ชมสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับผมเดี๋ยว A23 Ranch อาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่อนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แมวนะครับ ที่ให้เกียรติเยี่ยมชมฟาร์ม แล้วก็แชร์และเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณทุกคนครับ ผมสวัสดีครับ